เกียร์กระตุก เกียร์ลื่น หรือว่าใช้รอบสูงลากรอบสูงไป แล้วเกียร์ถึงจะยอมเปลี่ยนเนี่ยคืออาการของวาล์ว body เริ่มตันแล้ว อันนี้ต้องเข้ารับการฟอก flushing โดยเร็วที่สุด อาการที่พบเห็นโดยหลักๆ ก็คือรถจะมีอาการเกียร์เขาเรียกอาการเกียร์ slipping ก็คืออาการลื่นในรอบสูง เปลี่ยนไม่ตรงตามรอบที่ต้องการ หรือเหยียบคันเร่งลึกมากกว่าปกติ เกียร์ถึงจะยอมเปลี่ยนทำงาน เป็นซึ่งเกียร์เนี่ยอัตโนมัติเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยก็จะทำงานตามขาคันเร่ง ซึ่งทำงานควบคู่กับลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยเมื่อเกียร์ไม่สามารถสื่อสารกับ อี ซี ยู ได้โดยตรงหรือมันมีสิ่งสกปรกอุดตันของชุดวาล์ว body solenoid control ทั้งหมดเนี่ยครับมันก็จะส่งผลเป็นระบบก็คือเป็นขั้นตอนเป็น step เป็นตามปกติเนี่ยเราถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ สี่หมื่น โลใช่ไหมครับเราก็สามารถเข้ารับการฟอก flushing เกียร์ที่ สี่หมื่น โล เป็นต้นไปจนถึงระยะที่ แปดหมื่น โลเนี่ยครับทุกๆ สี่หมื่น กิโลเราสามารถฟอก flushing เกียร์ได้เลย ยิ่งทำเร็วเนี่ยเกียร์ของท่านก็จะยิ่งอยู่ในระยะที่ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นครับ ข้อแตกต่างของการฟอก flushing เกียร์กับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ธรรมดาก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบปกติ โดยการขันก้นอ่างแล้วใส่น้ำมันเกียร์กลับเข้าไปเนี่ยน้ำมันเกียร์จะอยู่ในระบบอีกทั้งหมดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเปรียบเสมือนก็คือในระบบเกียร์เนี่ยมีน้ำมันเกียร์อยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนถ่ายธรรมดาเนี่ยน้ำมันเกียร์เราจะออกไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่จะเหลือค้างอยู่ในหม้อ torque อยู่ในชุดคลัตช์แล้วก็อยู่ในชุดวาล์ว body ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับไม่เหมือนกับการฟอก flushing เกียร์เราสามารถจะทำการฟอก flushing แล้วเอาน้ำมันเกียร์ใหม่ใส่เข้าไปแล้วจะสามารถล้างได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับและข้อดีของเขาก็คือเพราะว่าสภาพอากาศเมืองไทยเนี่ยมันเป็นอากาศที่เป็นเมืองร้อนน้ำมันเกียร์ของเราเนี่ยที่เราผ่านการใช้งานเนี่ยมันจะเสื่อมเร็วมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นการฟอก flushing เกียร์เนี่ยมันทำให้พวกซีล O-ring หรือชุดคลัตช์หรือชุดวาล์ว body ของท่านเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และไม่มีสิ่งสกปรกอุดตัน และจะทำให้รถท่านเนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้น เกียร์ก็มีความรู้สึกว่า smooth แล้วก็ลดเสียงของมันลงไปได้เป็นส่วนหนึ่งเลยครับผม การฟอก flushing เกียร์เนี่ยคือการ prevent maintenance ครับชนิดหนึ่ง คือป้องกันการเสียหายก่อนที่มันจะเสียหาย เพราะถ้าคุณไม่ซ่อมหรือมาฟอก flushing เกียร์ในราคาหลักพัน คุณอาจจะเสียเงินในราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนในเกียร์บางลูกเลยครับ นี่คือความคุ้มค่าของเขาที่แบบคุณมาเข้ามาฟอก flushing เกียร์กับเรา ใครมีปัญหาเรื่องเกียร์กระตุกเกียร์ลื่น เหยียบคันเร่งลึก หรือว่าอืดเกียร์ไม่เปลี่ยนตามรอบ หรือถ้าใครออยเกียร์แตกมาแล้วซ่อมมาแล้วแต่ยังไม่ได้ฟอก flushing แนะนำให้รีบเข้ามาฟอก flushing นะครับ สามารถเข้ามาฟอก flushing เกียร์กับเราได้เลยครับที่ Cockpit วัชรพลนะครับ